ตรงนี้ก็ได้ ไป ซอสฝาเขียว แม็กกี้ น้ำปลา คานอซุป พริกไทย รสดี โอ้โหนะ ไป วาง โอ้ ของเต็มรถเลยค่ะทุกคน อ่ะ อู้ ใส่เลย นี่ โอเค ไป มาแบบ ไม่เกรงใจใคร ไปค่ะทุกคนเดินทาง โอเคค่ะทุกคนวันนี้มิ้นจะพาทุกคนไปตั้งแคมป์ริมทานนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เราออกไปตั้งแคมป์ กับน้อง จี เอ็ม เราจะไปกางเต็นท์ที่นั่นหนึ่งคืนค่ะทุกคนอยู่กันแบบสองคนแบบเนี้ย หนึ่งคืนมาดูกันว่า <laughs> จะเป็นยังไงโดยที่ไม่มีพี่ไกด์นะคะซึ่งพี่ไกด์ตอนนี้เขาก็ออกทัวร์ภาคเหนือนะทุกคนก็ไปติดตามดูได้หรือว่าติดตามทางเพจของไกด์หนึ่งสองได้เลยนะคะว่าเขาไปไหนทำอะไรที่ไหน ป่ะ let's go ปางช้างครับผมไป เอ๊นี่ไงทุกคนป้าย นี่เราจะเลี้ยวเข้าไปทางเอมม่าเลยทางเดียวกันเลยนะทุกคน เอมม่าแคมปิ้งเนี่ยก็เป็นแคมป์ของมิ้นเองค่ะทุกคนตอนนี้เอมม่าแคมปิ้งก็ปิดปรับปรุงนะคะเจอกันอีกทีก็ประมาณตุลาพฤศจิกาปีหกหกนี้นะคะทุกคนอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะเอมม่าจะเลี้ยวไปทางขวานะคะแต่ริมทานมาทางซ้ายนี่ทุกคนเห็นป้ายไหมแล้วหลังจากนี้มิ้นก็ไม่รู้แล้วค่ะว่าไปทางไหนต่อโอ๊ย เดี๋ยวเด้อนี่ไง เราจะเจอป้ายปะลุงค่ะ ริมทานล้อมดาว
ลิทาแล้วดาวเออที่นี่ที่นี่
ค่ะเลี้ยวนี่เลยมันก็
ด้านหน้านี่
ขอบคุณค่ะ
เรียกว่าลีทาที่ไหนวะ
โอ้ ถึงยัง สวัสดิภาพ โอเค ว้าวทุกคนสวยมาก เดี๋ยวเราจะจอดตรงนี้เราก็ตั้งแคมป์กันอยู่ตรงนี้เลยนะกางเต็นท์ก่อน คือตอนนี้มิ้นท์อะทำกล่องแบบนี้มาแล้วนะทุกคนนี่สามารถใส่ของได้เยอะมากเดี๋ยวมิ้นจะมารีวิวให้ดูแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์กางอะไรให้เสร็จ โป๊ะเชะ เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์กางไฟชีตอะไรตรงนี้นะคะเมื่อกี้มินตั้งกล้องไว้ตรงนู้นนะทุกคนแล้วลืมถ่ายตอนนี้เรากางเต็นท์กันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมุมเนี้ยเราจะเอาเป็นที่แบบนั่งกินเพราะว่าตอนเนี้ย พระอาทิตย์คือแบบแรงมากตรงนี้ก็คือเป็นที่เล่นน้ำได้คือวิวแบบดีมากส่วนตรงนั้นน่ะที่แบบเป็นบ้านนะก็เป็นของสามป๊อกเหมือนกันค่ะทุกคน มาแบบปิกนิกสองคนก็ต้องช่วยกันให้เสร็จ อืม ได้ไหม
ได้อยู่
วางเลยจ้ะ นี่ ฮ่อเก่งมาก
ตรงนี้นะคะก็จะมีที่นั่งอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องครัวเนาะนี่มีเยอะมากตรงนี้ก็มีนะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือที่ กางเต็นท์ของเราเนาะเราได้นอนเมื่อคืนเนาะ นี่ก็จะมีถั่ว
มีแต่ผักมีแต่น้ำ
แล้วก็ช็อกโกแลตของหนูแล้วก็พริกนะคะ เห็ดที่จะทำในวันนี้เนาะก็ในนี้ก็จะมีของส่วนที่จะทำอาหาร ตอนนี้นะคะ เราก็จะได้ไปเล่นน้ำแล้ว ขึ้นไปก่อนวิน่ากลัวเหมือนกันนะ <laughs> น่ากลัวจัง นี่ตรงรุ่น โอ้ my god อ่ะนี่ หนูกลัวมันหักมากเลยนะตอนนี้ ตอนนี้น้ำคือแบบน้ำเย็นมากถึง
จี เอ็ม เสื้อสีชมพูอยู่นู่นโอ้โห น้องช้างเล่นน้ำ โอเค นอนสองคนเต็มให้เนาะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โอ้ my god
ไปไหน
ฮัลโหล bye bye
เขาเป็นฝรั่ง
โอ้ซู Sleeping. Oh, very hot.
ด้านอันนี้ด้าน
ที่นอนเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราปิดไปก่อน เรียบร้อย พร้อมนอน เดี๋ยวอีกสัก ชั่วโมงหนึ่งพระอาทิตย์ก็น่าจะตกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำอาหารกันนี่ดู โอ้ นี่ ชิวๆกับบรรยากาศไป มาแสงจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราทำอาหารกันก่อนค่ะทุกคน เมนูง่ายๆเลยนะวันนี้ เราจะทำผัดผักค่ะ ใส่เห็ดเข็มทอง ใส่พริกใส่ถั่วรันเตา ใส่หมูยอ เราลืมบอกไป วันนี้ <laughs> เรามีนี
ส่วัสดีครับ <laughs> ทำอาหารหรือยังครับ
กะจะแบบ อ๋อยังยังยัง
เดี๋ยวแสงคุณจะไม่มีนะฮะ
<laughs> พี่หนุ่มดีไอ
เป็นไงฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
วาย เอง
อ่าใช่ เดี๋ยวผมจะปูที่นอน
อืม
แล้วก็เดี๋ยวมันจะแสงจะไม่มีนะครับมาถึงค่ำหน่อย แต่คืนนี้ก็จะนอนดูบรรยากาศ
อื
ก็คิดว่ามัน
ม
นอนที่บ้านก็ได้นะแต่มานอนที่เนี่ยบรรยากาศมันได้บรรยากาศ
เออ ใช่
ก็คือเราเหมือนกับบ้านเคลื่อนที่อะครับผม มานอนมีความสุขครับผมกับบรรยากาศได้ฟังเสียงนก เอ้ยเสียงน้ำตกเสียงนกอะไรต่างๆนะครับโอเคครับผมพี่นิดอ่ะ
อืม โอเคไปเราก็จะมาทำอาหารกันต่อ โอเค ทุกคนเรียบร้อย หมูยอที่เราซื้อมาเมื่อกี้เราก็ใส่หมูยอไปด้วย เด็กๆเขาชอบ ตั้งหม้อไปเลยปึ้ง <coughs> อันเละ เริ่มหอมเด้อ นี่หมูยอนี่ใส่ลงไป อุ้ยหอม อือหือ โอ้ อือหือ นี่ทุกคนใส่ลงไปเลย นี่ตอนนี้ ว้าว สีสันสวยงาม โอเค ต้มมันไป ดักปิ้งอีกจ้ะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสกัน ใส่ผักลงไปจ้า นี่ เราปรุงไปเลย นี่ อร่อยแน่นอน ใส่
ปักกิ่งเรียบร้อยอ่ะ
ไอ้หนุ่มแล้วเว้ยจน
หอมที่ไม่ไหว
นี่ทุกคน
ขี่ไกลความวุ่นวายไปสุขกับชีวิตอย่างคิดให้มากมาย
โอเค ทุกคนเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ ยกออกเลย โอ้โห หอมมาก บอกเลยว่าอร่อยมากพี่หนุ่ม ตักใส่จานครับผม โอ้ น่ากินเวอร์ โอ้ เสร็จแล้วครับทุกคน นี่ โอ้โห เดี๋ยวเราจะเอาไปกินที่แบบร้านเขาแบบว่าเอ่อนั่งร้านข้างล่างนะคะ นี่ กับบรรยากาศแบบนี้เลย ชิลๆเลย ริมน้ำ มาพี่หนุ่มมาชิมก่อนว่ามันอร่อยหรือเปล่ามาไอ้หนุ่มมาจิ้มให้หน่อย
ไหนไหนไหนมา
ไอ้หนุ่มลองจิ้มอ่ะ
คือ แคมป์แรกครับแคมป์คลิปแรก
โอเค
อ๋อ
เอาไป
อืม
ไปไหน
อร่อยมากครับผม
อร่อยมาก
ใช่
โอเค
เด็กๆสามารถกินได้เลยเนี่ยไม่เผ็ดเลย
เฮ็ดไทย
อืม
อือหือสุดยอด
อร่อยมาก
เขามีเสาอะไรนั่น
อือหือ
ไอ้ลุงยืนกันเนาะ
อือหือ
ก็มีเสา
ไอ้มันล้ำมากเลยอ่ะ
อืม
อืม มันเหมือนแบบ ย้อนวัยสมัยก่อนอะ
อ่า
ตีไอ้หนุ่มบอกว่าไปเข้าค่ายอะเออเออนั่นเนาะเข้าค่ายลูกเสือ
ค่ายลูกเสืออืม
ได้กินด้วยกันแบบเป็นหมู่อ่ะ
อ่า
โคตรล้ำ
เนาะ
อือหือ
กินไปเรื่อยเนอะ นะ ว้าว
อือหือ
อร่อยมากยัมมี่
โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้เรากินข้าวข้างล่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บของเข้าที่เข้าทางนะคะ เพื่อที่มันจะไม่เปียกเนาะ โอ้โห คลิปแรกนะทุกคนอาจจะแบบ วุ่นวายหน่อยๆ เดี๋ยวมิ้นจะไปทำธุระส่วนตัวอะไรให้มันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้านอนกันแล้วนะคะ โอเค ไป คือแบบ มันเย็นมากเลย อืม เป็น
หนาวมาก
อ่า
นอนกัน บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีจุ๊บจุ๊บ
โอเค เดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนกันแล้วนะคะ คือข้างนอกคือหนาวมาก เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้า เป็นชุดนอนล้างหน้าล้างตาแปรงฟันอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันวันพรุ่งนี้ดีกว่าค่ะทุกคนสำหรับคืนนี้ นอนหลับฝันดีนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อืม สวัสดีค่ะ
หนาวมาก
เอาหนาวหนาวแบบ หนาวมากๆเลย คือถุงนอนเอาไม่อยู่ค่ะทุกคน เจ็ดโมงเช้าละ เดี๋ยวจะออกไปกินกาแฟข้างนอก รับบรรยากาศเย็นๆกันทุกคน เริ่มกินโอวัลตินไหมคะ
ค่ะโอ้โห แข็งตัวมากเลยค่ะเมื่อคืนนี้ผ้าห่มมันเหนียวไม่ไหว
ดูถุงนอนเอาไม่อยู่ มันสุดยอดมาก มันหนาวมาก อ่ะ นี่คือเพิ่งตื่นจริงๆนะ โอ้โห เปียกหมดเลยทุกคน มันเปียกหมด
อืม โหทุกคนดู อืม บรรยากาศดีมากสดชื่นมาก สดชื่นแบบสดชื่นมากๆอ่ะ ดูข้างนอก ทุกคน มันแบบ สวยมาก แล้วคือบรรยากาศแบบอืมแบบเนี้ย โอ้โหเย็นสบายอยากไปแบบสัมผัสน้ำข้างล่างเลยอะว่ามันจะเย็นแค่ไหนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่าคือหนาวมาก คือ มันฟินมาก มันฟินสุดๆมันหนาวมาก <laughs> พี่หนุ่มเมื่อคืนเป็นไง
เมื่อคืนลูก ลูกน่าจะหนาวครับผม
อืม
ก็ร้องแบบ ร้องไห้อะ
ร้องไห้เลยได้ยินอยู
ง่าง่างอแงอะไรก็ไม่รู้นะ
่
น่าจะเปลี่ยนบรรยากาศด้วย
เดี๋ยวเราทำกาแฟกันเปิด จริงๆตรงเนี้ยมัน มันไม่ต้องเอาขามาแล้วก็ได้นะถ้าเราเปิดแบบเนี้ยเราแค่ทำกาแฟเฉยๆนะเราก็เปิดแบบนี้เลย ดึงตัวเนี้ยออกมา ดึงมันออกมาแล้วเราแค่เราแค่ แค่นี้ก็ได้ทุกคนแบบ เราไม่ต้องเอาขามาวางแบบนี้นะแข็งแรงนะเนี่ย อ๋อฮอดแล้ว ตั้งน้ำ ปิดฝาทิ้งไว้ รอสักครู่ บรรยากาศ มีช้างมา morning call ตอนเช้าด้วย มันเปียกหมดเลยเนาะเจมเนาะ ดูวันฟ้าดิโอ้โห ยังไงอุ้ยไอออกปากแล้วเอ้ย ไปแปรงฟันแบบริมน้ำดีกว่าทุกคน เตรียมลงไปตรงหินนู่น เบาๆนะช้าๆเด้อ โอ้น้ำเย็น น้ำเย็นมาก
ล้างหน้าแป๊บ
ไป let's go
ยังเสร็จไม่เสร็จเลย
ตอนขึ้นน่ะมันจะง่ายกว่าตอนลงนะ ดู ไป
ง่ายมากเลยเกิดขึ้น
อืม พอดีเลยทุกคน โอ้
โอนตินแบบ
อืม โอเค คุณก่อน
ใช่ใช่พี่หนุ่มไม่ใส่
อะไรพี่หนุ่มทำไมรีบกลับขนาดนั้นเนี่ย <laughs>
<laughs> เหมือนลูกลี้ลุกลน อะไรอ้าวไม่ใช่เดี๋ยวต้องไปงานต่อที่บ้านนะครับก็
เออ อ๋อ
เดี๋ยวต้องไปภารกิจต่อที่บ้านนะครับงั้นก็เจอกันใหม่นะครับฝากไลค์กดแชร์ช่อง มายมิ้น Channel แล้วก็ฝากช่อง ynp ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนครับกับบรรยากาศสวยๆนะฮะ วู้ฮู้อำเภอแม่วางครับผมว่างๆมาเที่ยวกันเนอะ
ไอ้หนุ่มปิดคลิปแล้วเหรอ
เอา <laughs> พูดจะได้ เจ้าของคลิปยังไปไหนเลย
อื้อหือ
แล้วตัวร้อนเลยอ่ะ ตัวอุ่นเลย
โอเคเดี๋ยวเราจะเก็บอุปกรณ์หลังรถเดี๋ยวเราจะรอให้เต็นท์มันแห้งแล้วเราก็จะเก็บเต็นท์แล้วก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บทุกอย่างให้แบบเข้าที่เข้าทางขยะเราก็จะเอากลับไปด้วยนะคะ ดึงออกมาทุกคนดึงออกมา ปุ๊บ เรียบร้อย
ร้อนหนาวสักเพียงใด แค่มีเธอคู่ใจก็พอแล้ว ออกไปตกปลาริมน้ำออกไปตามเสียงใจ ในป่าดงพงไพร ที่ไกลความวุ่นวายไปสุขกับชีวิต อย่าคิดให้มากมาย ทุกแค่เพียงกาย
ตอนนี้เราเก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี้ไม่มีขยะไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วค่ะไป โอเค ของครบทุกอย่างครบ ถึงเวลาที่จะต้องกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน เป็นทริปที่สนุกมากแล้วก็ครั้งแรกด้วยที่มาแคมปิ้งกับ จี เอ็ม สองคนนะคะมัน ก็รู้สึกว่าเป็นการ พักผ่อนแล้วก็เป็นการได้อยู่กับตัวเอง มากขึ้นโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันค่ะ ริมธารล้อมดาวบรรยากาศดีมากค่ะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากับ คลิปของแม่มิ้นนะคะ บ๊ายบาย
ริมน้ำออกไปตามเสียงใจ ในป่าดงพงไพร